แม่ค้าขายลูกชิ้นทอดตรงข้ามสวนน้ำสวนสาธารณสิริจิตอุทยานตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรก็ขายราคาปกติอยู่นะคะถึงแม้ว่าต้องแบกรับต้นทุนค่าแก๊สหุงต้มปรับขึ้นอีกกิโลกรัมละ1 บาทแต่หลังจากนี้ก็ยอมรับว่าน่าจะต้องขึ้นราคาแล้วเพราะว่าค่าก๊าซและวัตถุดิบแพงขึ้นต่อเนื่องค่ะ
เราก็จะต้องปรับสินค้าเราไง
ปรับยังไงครับ
ก็จะคือลดปริมาณลงนิดหน่อย เพราะถ้าเราขายอย่างเดิมเราก็จะไม่ค่อยได้อะไรใช่ไหมล่ะ
อา ครับ
ถุงก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น สินค้าทุกอย่างขึ้นทุกตัว
อ๋อ
เราก็กำไรน้อยลง
ครับ ต้องปรับยังไงยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ขายลูกชิ้น
ตอนนี้ก็ลูกชิ้นจากหมูลูกละบาทใช่ไหมตอนนี้ก็จะเหลือ4 ลูก5 บาทลดไป2 ลูก10 บาทแล้วก็ลดไป2
อืม
ลูก
ถัง 15 กิโลกรัมกลับครั้งนี้เป็นรอบที่ 3 ขายที่ 363 นะคะแต่ว่าก็หลายคนยังไม่อยากจะขึ้นราคาแต่ถ้าไปดูพ่อค้าแม่ค้าอาหารตามสั่งที่อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยขึ้นครั้งที่ 3 ต้นทุนเพิ่มเกือบจะทุกอย่างแต่ราคาก็ยังขึ้นไม่ได้เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาเป็นคนวัยทำงานก็ต้องประคับประคองกันไปก่อนสิ่งที่อยากได้ก็คือขอให้รัฐหาแนวทางลดราคาแก๊สลงให้หน่อยค่ะ
ลูกค้าเรามีเหมือนมีรายได้จำกัดอะค่ะ
อืม
เขาก็จะมีเกณฑ์ซื้อที่น้อยลง
อืม
เพราะว่าถ้าเราปรับมากขึ้นลูกค้าก็ไม่ไหวเราก็จะแย่ด้วย
อืม
<laughs> ก็ต้องประคองกันไปค่ะ
แต่เห็นว่าให้เยอะ
ให้เยอะค่ะเพราะว่าราคาที่จ่ายมาหนูรับรองเลยว่าคุ้มค่า
อืม
เพราะว่าคุ้มค่าแล้วก็อิ่ม
เช่นเดียวกับที่นครสวรรค์ค่ะมูลนิธิแสงสวรรค์สงเคราะห์ดูแลเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสกว่า100 คนปัจจุบันเนี่ยใช้แก๊สถังใหญ่ขนาด36 กิโลกรัม1ถังถังเล็กขนาด15 กิโลกรัมอีก2ถังพอรวมกับวัตถุดิบอื่นๆล่าสุดก็ต้องนำเงินเก่าที่เก็บสะสมไว้เมื่อหลายปีก่อนมาสำรองค่าอาหารกันบ้างแล้วค่ะ นางสมศรีฉายพิมาย คนนี้ทอดไก่ขายที่พื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะก็บอกว่าใช้แก๊สหุงต้มทอดไก่เฉลี่ยเดือนหนึ่ง10 ถังก็ตกเป็นเงิน 4,400 บาทแล้วจากเดิมเนี่ยจ่ายเดือนละ 3,400 ช่วงนี้ก็เลยต้องแบกรับภาระต้นทุนทอดไก่ในราคาที่สูงขึ้นแต่ก็ยังคงขายชิ้นละ10 บาทเท่าเดิมเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีถ้าขึ้นราคาเดี๋ยวไม่มีลูกค้ามาซื้ออีกค่ะ เหมือนกับที่มหาสารคามนะคะเจ้าของร้านขายข้าวแกงใกล้ๆกับวัดปัจฉิมทัศน์ตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ เตรียมปรับราคาข้าวแกงแล้วเพราะว่าขายราคาเดิมกันมานานกว่า3 ปีแต่ตอนนี้วัตถุดิบปรับขึ้นเฉลี่ย20%ถึง30%อย่างล่าสุดก๊าซหุงต้มก็ขึ้นราคาอีกรอบหนึ่งนะคะทางร้านเนี่ยซื้อจากร้านขายส่งโดยตรงก็ได้ถังละ365 บาทดังนั้นภาระต้นทุนจากเดิมที่ขายกัน318 บาทตอนนี้ 2565 แน่นอนว่าต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้นค่ะนายกฤษคำนวณไวเจ้าของร้านขายข้าวแกงบอกว่าขายราคาเดิมไม่ได้แล้ว อย่างเดิมเนี่ยขายข้าวแกง1อย่าง35 บาท ราด2อย่างก็จะเป็น40ข้าวถุงซื้อกลับบ้านเริ่มต้นถุงละ40 ตอนนี้ต้องปรับขึ้นแล้วแน่ๆ แต่อยู่ระหว่างคำนวณต้นทุนอยู่ว่าจะขึ้นในอัตราแบบน้อยที่สุดเนี่ยได้เท่าไหร่ เพราะก็ไม่อยากให้กระทบกับลูกค้ามากนักค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำแล้วตอนนี้ทุกคนก็ลำบากกันทั่วหน้าเหมือนกันหมดค่ะ